สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากกล้องในระยะ ห้า เมตรนะครับ เป็นการทดสอบไมค์ Saramonic นะครับ ออยากรวยครับ อยากมีเงินใช้ อยากมีทองเอาไว้สวมใส่ อยากจะมีคนที่รู้ใจเอาไว้ให้คอยช่วยใช้เงิน อยากมีพ่อเป็นนายก อยากมีรถเก๋งคันใหญ่ เธอก็คงจะพอใจและสนใจฉันสักที โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ เป็นการทดสอบไมค์ Saramonic นะครับว่ามีประสิทธิภาพในการใช้งานเป็นยังไงครับ เงินมันไม่มีครับ ทองก็ไม่มี จะทำอะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยดี ไปจีบผู้หญิงที่ไหนเขาก็ไม่สนใจ แถมยังถามพ่อแม่เป็นใครและทำอะไรกันอยู่ที่ไหน ไอ้ฉันก็งงงว่าอยากรู้ไปทำไม หรือว่าโทรจะสนใจอยากไปเป็นลูกเขยจ้ะ ลองไม่ค่อยได้เลยนะ <laughs> อันนี้เป็นการทดสอบไมค์นะโย่สวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดสอบไมค์ Saramonic ที่ระยะ สิบห้า เมตรนะครับ เหนื่อยนะนี่ ต้องวิ่งมาทุกรอบเลยนะครับ แล้วก็วิ่งมา สามสี่ รอบแล้ว <laughs> โอ้ไม่เคยถ่ายตัวเองในระยะไกลขนาดนี้นะครับ นี่มัน สิบห้า เมตรในบ้านผมมันถ่ายไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ ก็เลย เป็นการทดสอบมาว่า เฮ้ยตามที่ Saramonic Thailand เขาได้ test ไว้นะครับ ว่า สิบห้า เมตรเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็ว่ามันก็ต้องมีมูลแหละครับ เพราะว่าคนที่เขาขายของเนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามันอะไรเป็นอะไรนะครับแต่ในจริงๆในสเปคมันบอกไว้ว่า ห้าสิบ เมตรหรือไงเนี่ยนะครับ แต่ผมว่าถ้า play safe นะ ระยะ สิบ เมตรไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ ทดสอบช่องสัญญาณก่อนใช้จริงนะครับ อย่างผมอะ ที่ฟันติดฟันอะ <laughs> อย่างผมนี่นะ อยู่ที่บ้าน ก็ใช้ช่องสัญญาณช่องดีเนี่ยจะมีปัญหาตลอดเลยนะ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกใช้ช่องดีไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยใช้ช่อง D มีปัญหา ใช้ช่อง A ไม่มีปัญหานะครับ ส่วน B กับ C นี่ยังไม่ได้เทสเหมือนกัน ส่วนตัวแล้วนี่เดี๋ยวพูดผมพูดยาวหน่อยนะครับ เพราะอยากจะรู้ว่าระยะ สิบห้า เมตรเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรือว่ามีปัญหา หรือว่ามันเป็นปัญหาอะไรอย่างอื่นนะครับ ก็ ไอ้จะพูดอะไรเนี่ยลืมไปแล้ว <laughs> สำหรับ Saramonic เนี่ยที่ผมเลือกเพราะว่ามันถูกนะอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรุ่นใหญ่ของเขาเนี่ย ก็ จะมีรุ่นที่มี receiver หนึ่งตัวแล้วก็มี transceiver สองตัวนะครับ คือหมายความว่าเราสามารถใช้ wireless อย่างเงี้ย กับคนสองคนโดยที่ใช้ ตัวรับที่อยู่บนกล้องเพียงตัวเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้นอกจากจะประหยัดแล้วนะครับ มันก็จะ ช่วยให้เรา ลด การเสียเวลาในการ set up อุปกรณ์นะครับ ลด พื้นที่ในการขนส่งอุปกรณ์ลงได้มากเลยทีเดียวนะครับ ก็แล้วราคามันก็ไม่แพงนะครับเออจริงๆจะบอกไม่แพงก็มันถูกที่สุดแล้วกันนะ บอกว่าไม่แพงก็น่าเกลียดนะหมื่นหกอ่ะใช่ไหม <laughs> แต่ว่ามันถูกที่สุดนะใน ในขณะที่ถ้าคุณไปซื้อของ Sennheiser เงี้ย ถ้าคุณมี ต้องใช้ wireless สองคนน่ะผมก็ต้องมีเงินเป็นแสนเลยนะครับ เออ แต่นี่ก็ใช้ทุนแค่หมื่นหกเอง ก็ ประหยัดลงเยอะนะแต่ว่า แม่งก็ไม่ไม่ถูกใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับก็คือและอย่างหนึ่งอะไหล่ ของเจ้ารุ่นนี้กับรุ่นใหญ่ของ Saramonic เนี่ย มันสามารถที่จะ นำมาใช้กันได้นะครับอย่างเช่น ลังถ่านแบตเตอรี่ เอ เอ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไปต่างประเทศแล้วลังถ่านเนี่ยมันแตกใช่ไหมแล้วคุณก็จะสามารถเอาไอ้ ลังถ่านสำรองของรุ่นเนี้ยไปใส่ครับรุ่นใหญ่ได้ผมว่ามันก็โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะอ่า เอาแค่นี้ดีกว่า นี่ทดสอบ auto focus ครับ <laughs> คราวนี้เป็นที่ระยะ สิบห้า เมตรนะครับ ผมอยู่ในสวนสาธารณะนะครับก็มีเสียง อะไรรบกวนอื่นๆอีกมากมายก็เป็นการทดสอบไปในตัวเลยนะครับว่าเสียงมันจะเข้าไปในกล้องหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบไมค์ Saramonic ที่ระยะ สิบห้า เมตรนะครับ เพราะว่า มันร้อนมากเลยตอนนี้นะครับ <laughs> ผมยอมใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ โอ้ Sennheiser นี่ อะไรอีกนะ ผมมีหลายยี่ห้อนะ Asden อะไรนะ เนี่ย Asden มันก็ไม่ถูกนะมี Boya Boya ที่มันจะมันจะแพงกว่านิดหน่อยแล้วสวัสดีครับ เหนื่อยวิ่งทำไมถึงต้องวิ่ง ผมวิ่งมาจากกล้องเนี่ยระยะ สิบห้า เมตรนะครับตอนนี้ผมใช้ เลนส์ ช่วงทางยาวโฟกัส สามร้อยมิลลิเมตรนะครับเพื่อเป็นการทดสอบว่า เพื่อเป็นการทดสอบว่าเพื่อเป็นการทดสอบว่า เพื่อเป็นการทดสอบว่าเอิ่มที่ระยะ สิบห้า เมตรเนี่ยไมค์ Saramonic เนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่ามีเสียงกระตุกกึกหรือเปล่ากึกอะไรเงี้ยเพราะว่าทาง Saramonic Thailand เนี่ยเขาได้ทดสอบแล้วว่าที่ระยะเนี้ยมันเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับแต่ว่า